กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Scouzer แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Speed Drifters กันอีกแล้ว โอ้โห บอกแล้วหายจากโควิดอะเลิกเป็นวัยรุ่น2ขีดก็ต้องมาอัดคลิปให้น้องๆดูอะที่หายไปนานๆนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะเป็นวัยรุ่น2ขีดไงแต่ตอนนี้คือหายแล้วไงก็เลยต้องกลับมาลงคลิปดูหน่อยแล้วกันวันนี้มีข่าวสารมาแจ้งน้องๆนะครับว่าพอดีว่าวันนี้มีการแข่ง Circuit season 6ใครที่อยากเป็นนักแข่งนะครับผมแนะนำรายการนี้เลยนะครับก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแข่งให้ดูเลยแบบสดๆเลยนะเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ย Scouzer คนอื่นเล่นได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เดี๋ยวเล่นให้ดูเป็นบุญตาโอเคป่ะ ไปไม่พูดร่ำทำเพลงนะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้ ผมเนี่ย เดี๋ยวเข้าไอ้หน้าเกมดีกว่าหน้าแข่งอ่ะ นี่ครับผมทุกคนกดมาที่ Trail Runner ทุยไม่ใช่ Tournament แล้วกดมาที่ Challenge League นี่นะครับผม Speed Circuit Season 6นะครับผมนะค้นหาตัวแทนประเทศไทยนะ ไปแข่ง Asian Cup นะแล้วก็ไปแข่งกับพี่จีนพี่เจินอะไรอย่างเงี้ยนะครับไปกดเข้าไป กติกานะครับก็ไม่มีอะไรมากครับน้องๆที่อยากแข่งเนี่ย แข่งได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าอายุไม่ครบ20เนี่ยเขาก็จะตัดสิทธิ์ออกคนที่ล่นอันดับล่นลงมาก็จะได้ไปแข่งแทนนะครับก็ใครที่อายุไม่ถึง20ก็เสียใจด้วยนะครับผมนะไว้โอกาสหน้าก็โหมดนี้นะครับมีรถมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รถนะครับไม่ได้อัพนะไม่ได้อัพเลยนะครับแล้วก็ไม่มี ECU ด้วยนะครับตอนแข่งวันนี้ผมจะไม่ได้มาลงแบบลงแข่งปกติแบบน้องๆหนูๆทั่วไปนะผมจะมาสุ่มรถเลยอ่ะแบบแข่งธรรมดามันก็ธรรมดาไปอ่ะระดับ Scouzer อ่ะเดี๋ยวผมจะสุ่มรถเลยให้ดูเลยนะครับนี่ดูนี่ผมเขียนชื่อรถไว้หมดแล้วนี่
แชมป์มีร้านเติมเพชรดีๆไหม
ฮะ ร้านใครเนี่ยฮัลโหล
ฮัลโหลเอ้าลืมเสียงพี่แล้วเหรอ
นี่ใคร อ๋อพี่ต้าเหรอร้านเติมเพชรเหรอพี่แนะนำร้านนี้เลยครับ Over Top Up นะครับใครอยากเติม Speeddrif แบบราคาถูกถูกนะครับผมนะโอ้แนะนำร้านนี้เลยนะจ๊ะน้องๆหนูๆไปเติมซะพี่ต้านี่นะครับผมได้เตรียมรถไว้เป็นที่เรียบร้อยนะรถก็จะมีประมาณ17คันนะเดี๋ยวผมวันนี้ผมจะมาลงให้ดูสัก5เกมแล้วกันแบบยาวๆเลยนะคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะครับแต่ว่าผมจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะตอนเล่นนะเพราะว่าอาจจะจริงจังเพราะว่ามันเป็นการแข่งด้วยแล้วเราก็ต้องให้เกียรติสนามแข่งด้วยนะครับเราจะมาแบบเล่นๆแบบเอ้ยซีดาบงซีดาเบลอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เราต้องจริงจังให้เกียรติสถานที่นิดนึงนะครับนะก็เดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับเราจะเลือก5คันแรกเราจะมาเลือก5คันเลยนะครับสมมุติเรากดหมุนไปเนี่ยแล้วเราได้ Swift BTO ตาที่1เราก็ต้องเล่น Swift BTO เลยโอเคป่ะก็เดี๋ยวผมจะจดไว้เลยนะครับว่าผมสุ่มได้รถอะไรบ้างนะครับไปคันที่1นะครับเริ่ม ดูครับ เราจะได้รถอะไรนะฮะ คันแรก ติ้ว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  Eternal Night Monarch รถอะไรวะ ขอดูก่อน โอเคครับผมคันที่1เราได้แล้วนะ เรามาดูกันนะผมคันต่อไปเราจะได้รถอะไร อันนี้คือตาที่2นะ อันนี้คือตาที่2นะ ตาแรกเราได้ Eternal ไปแล้ว Adjudicator เย้อ่านชื่อรถผิดปะวะเนี่ยแม่งอ่านโคตรยาก มาห้าคันนี้นี่ลูกรักผมเลยนะครับ ใครที่ติดตามช่องผมจะรู้ว่าผมชอบรถคันนี้มากนะครับ มาผมมาถึงคันที่3นะแบบคันที่3ก็คือตาที่3แล้วนะ เราจะไปแบบรัวๆเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะ ได้รถ โอ้โหแม่ง เป็นรถที่แบบกูไม่อยากได้อะเป็นรถที่ผมเกลียดที่สุดแล้วนะครับไอ้รถไอ้ Swift Meteor เนี่ยผมโคตรเกลียดเลย ผมเล่นไม่เป็น ผมไม่รู้ลายวิ่งนะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเรามาต่อกันที่คันที่4เลยแล้วกัน เมื่อกี้กดหมุนผิดไปทีนึงนะครับ พอดีจดชื่อรถอยู่ก็ขอโทษทีไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาหมุนกันนะครับผม ไป ขอรถดีๆหน่อยได้ไหมอ่ะแมคลาเรนอย่างเงี้ย Asian Phantom อะไรอย่างเงี้ย โอ้ Thunder DY รถอะไรวะไอ้เหี้ยคันนี้5ครับผมต่อไป มาเลย ลูกล่อลูกพ่อ ขอรถดีๆอะสักคันนึงอะกูไหว้แล้วDark Valkyrie นี่ครับผมรถคันแรกเราได้เป็นคันนี้นะ ก็ไปเริ่มกันเลย โอ้โห เจอห้องอย่างไว แปลว่ามีคนแข่งกันอยู่เยอะนะครับผม ใครที่อยากเป็นนักแข่งก็อย่าลืมมาลงสมัครกันได้เลยนะครับนะ มาโชว์ฝีมือโชว์ลวดลาย เอาแล้วรถผมมี skin ด้วย ฮ่าฮ่าแต่ไม่ได้อัพนะ <laughs> ผมอาจจะจริงจังหน่อยนะ คือผมจะมานั่งพูดงึกงึกงักงักแล้วก็เป็นงึกงึกงักมันก็ไม่ได้นะ เพราะว่ามันคือการแข่งเราต้องให้เกียรติสถานที่นะครับนะ ผมอาจจะเงียบไปเลยอ่ะ ทุกคนไม่ต้องตกใจนะครับ 3 2 1 Snap Drift ปาปิยองกุ๊กกุ๊กอันนั้นพี่เจดปะล่ะ ไป3 boost ก็ทำไม่ติด Advance ซีดับงซีดับไป เลี้ยง boost ให้เด็กมันดูไปหนึ่ง step CW โอ้โหเนี่ยรถเราโคตรสวยอ่ะ คือตอนนี้ไม่ได้โฟกัสการแข่งแล้วครับ โฟกัสรถละ รถสวยเวอร์ ใครคิดว่ารถสวยกด1มาให้หน่อยครับผม ใครคิดว่ารถสวยพิมพ์1มาให้ผมหน่อย เราต้องเล่นลาย safe นะครับผม เพราะว่า รถเราไม่ได้อัพนะครับผมนะ ซีดับงซีดับไป สวย มองหน้า heavy brake ก็ได้ครับ เล่น safe safe เล่น safe safe รถมันไม่ได้อัพครับ มันค่อนข้างที่จะเล่นยาก เฮ้ยแต่เราก็ยังเลี้ยง boost ได้อยู่นะ เรายังเลี้ยง boost ได้อยู่นะ ซีดับไป โอ้โหทุกอย่างต้องเป๊ะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะครับ โอ้โหเข้าโค้งอย่างนี้ เข้าโค้งอย่างกว้างโอ้โห ซีดับงซีดับยาบายหอโคตรเฟี้ยวเกี๊ยวสองก้อน ซีดับงซีดับยาว ซีดับงซีดับยาว โอเวอร์ดีฟไปดิ ควิกเทิร์น ซีดับงซีดับยาวไป เอ้ย เอ้ย อะรถไหล นี่มันรถอะไร ซีดับยาวไป1 2 3 4 5 6 7 8 9ตายกูว่ากูชนกูว่ากูชนนั่นไงกูชน จิ๊กเตือนไป มาเข้าที่หนึ่งเหรอฮะ อาฮ่า Dominator ครับออกไป2คนก็คือกลัวผมไง เราจะเอาไงต่อเราต้องดูด้วยว่าเราคะแนนได้คะแนนเท่าไหร่นะครับผมรอบแรก บวก9มันจะมีมากกว่า9ไหม มันต้องแข่ง20รอบอะน้องๆโอเคครับผมรอบที่2นี่เราได้ S จัด ไม่ใช่ S จัดเออ S จัดนะเราได้ S จัด เราค่อนข้างที่จะ ได้รถดีนะครับรอบนี้ ก็แต่งตัวขู่ไปเลยละอาการสัตว์เลี้ยงก็ไม่มีนะครับโหมดนี้สัตว์เลี้ยงไม่มีให้นะครับมีแต่รถ ให้แล้วก็ไม่ได้อัพด้วยนะครับตามมีตามเกิดนะสภาพ โอ้แล้วดู skin รถโคตรเกิดอะครับ skin รถแบบเกิดเกินปุยมุ้ยสวยเกินปุยมุ้ย โอเค ยังไงก็ถ้าเกิดผมเงียบๆไปทุกคนก็ ไม่ต้องตกใจนะผมค่อนข้างที่จะจริงจังค่อนข้างที่จะให้เกียรติสถานที่นะครับให้เกียรติสนามแข่งนะครับ Snap Drift ไปดิน้อง นี่ไงเก็บในโต1เก็บในโต2เก็บในโต3เก็บในโต4โอ้โหกว่าจะเต็ม เต็มยากมากเวอร์ ลายวิ่งไม่มีครับผม มัวจัด เฮ้ยมีคนเก่งด้วยอ่ะประเด็นอ่ะ เองออกไปทางเก่งแล้วอ่ะเองจะมาแข่งทำไมอ่ะเอาเบียดด้วยเบียดด้วย เองเบียดพี่อ่ะเฮ้ย แม่งเล่นโคตรยากเลยรถไม่ได้อัพอ่ะ ซีดาบงซีดาเบียว โอ้ย โอ้ยอะไรกันครับเนี่ย ซีดาบงซีดาเบียวไป ECU ก็ไม่มีนะครับปกติตรงนี้มันต้อง ECU มานะลายวิ่งมันอะ ตรงนี้เราต้องเลี้ยง boost ให้ได้ แล้วเราต้อง heavy brake ให้ได้ สวยครับ W C W W นั่น เราโชคดีมากเลยนะครับ เราได้รถคันนี้ตอนเนี้ย ไม่งั้นนี่ผมบอกเลยว่า แย่นะครับ เพราะว่ารถคันนี้ค่อนข้างที่จะโกงนะด่านเนี้ย ก็ใช้ได้อยู่นะครับคันเนี้ย ถ้าเราได้แบบ Swift Meteor ด่านนี้มานี่คือ <laughs> ผมบอกเลยว่าแห้งนะครับ โอเคครับผมเข้าที่1อีกแล้วอ่ะ Dominator หรือเปล่ารอบนี้ โอ้ยเกือบ โอ้ยเข้าทัน2คนเลยอ่ะ โอเคครับผมรอบนี้ได้ ไม่ได้แต้มเลยเหรอ ก็คือ อ๋อ มันต้อง Dominator เว้ยทุกคนแต้มถึงจะขึ้นนะ คือแต้มอ่ะมันตันที่9เว้ย ถ้าเราได้ Dominator แต้มถึงจะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวจะมาดูว่าเราจะได้ Dominator หรือเปล่า แต่คืออันนี้รอบที่2ผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวเราตัดไปที่ตาที่3เลย ตาที่3เราได้เป็น Swift Meteor นะ โอเคครับผม และตานี้เราก็ได้ Winter Ancient กับรถ Swift Meteor โอ้ยสภาพ แม่งผมฝึกไม่ได้ฝึก รถคันนี้ไงทุกคน ผมฝึกจริงนะเว้ยด่านเนี้ย แต่ผมไม่ได้ฝึกคันนี้ แล้วดูครับ มี S Sky มี McLaren มี Swift Meteor เหมือนเราด้วย FC ฮะ โอ้โห มี FC ด้วย Hello พี่แชมป์สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ FC ขอบคุณนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ตอบนะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะจริงจังกับการแข่งนะ ผมค่อนข้างที่จะโฟกัสมากๆเลยนะครับ อาจจะแบบ ไม่ค่อยได้ entertain เท่าไหร่นะ Snap ดิไปเดะเหี้ยใครบอกไม่ entertain ไหนเปรต อ๋อ มันเล่นยังไงวะคันเนี้ย ทุกคนเนี่ยที่ผมไม่อยากเล่นคันนี้เพราะอะไรทุกคนดูผมเล่นไม่เป็น นั่งเล่นโคตรยากเลย โอเคผมเริ่มจับทางได้ละ คือแบบเรากด CW เฉยๆก็พอ เฮ้ย โอ้ หลบไปดิ เกะกะว่ะโอ้ เกะกะเลย มันเล่นยังไงวะสวิฟเนี่ยไอ้เหี้ย กดมั่วทรงไปหมดแล้วกู เนี่ยทุกคนเชื่อป่ะว่าผมเล่นไม่เป็น <laughs> โอ้ย ไอ้เหี้ยผมเล่นโลกนี้ไม่เป็น <laughs> ที่3เลย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าแต้มเราเนี่ยจะยัง9อยู่หรือเปล่านะทุกคน แต่ไม่เป็นไรถ้าลดตานี้เดี๋ยวตาหน้าเราค่อยเอาแต้มคืนก็ได้ น่าน ไอ้เหี้ย ตอนได้ที่1ตาที่แล้วแต้มไม่ขึ้น แต่พอตานี้ได้ที่3แต้มลด โอ้โห โอเคครับผมมาถึงตาที่4 ตานี้เนี่ยเราค่อนข้างที่จะได้ลดแบบ ง่อยอ่ะ ค่อนข้างที่จะง่อยนะ คือผมจำไอ้นี่ไม่ได้แล้วว่ามันใช้ skill คือ skill มันคืออะไร อันนี้ผมจำไม่ค่อยได้ละ ไอ้ Thunder Divine Grand อะไรเนี่ย ผมจำ skill มันไม่ได้ WCW มั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ใช่ปะคันเนี้ย ใช้ WCW ปะหรือว่าอะไร เฮ้ยมีคนเรียกพี่แชมป์ด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม คือแบบ skill มันคืออะไรวะที่ผมก็ไม่ได้ศึกษามาเลย ลืมเนี่ย คือไม่คิดว่าจะลงคันนี้ทุกคน เอาง่ายๆ เอาโดนเบียด เอา สายเป็น คาร์ด X เลย หลบไปครับ หลบไป เอ้ย โอ้โห เกินปุยมุย เกินปุยมุย 1 2 3 4 CWW ไหวปะวะเนี่ย ไม่น่าไหวเนี่ย CWW ครับผม มัน โอ้โห ที่หนึ่งเขาไปไหนแล้วเนี่ย เขาไม่พลาดเลย รีบไปไหนครับ รอด้วย ไอ้หนุ่ม เรามัวแต่ไปชนน่ะ ตอนแรก อ๋อ มีคนรอด้วย อ๋อ ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรครับ Scouzer ทำอะไรครับ ลายมั่วสงจัด ลายมั่วสงจัด อุ้ย ทำไมรถเขาเร็วจังอ่ะ โอ้โห โอ้แย่ว่ะทุกคนตอนนี้เราได้ที่3อีกแล้วอ่ะ คือแบบเล่นยากจริงเฮ้ยไอ้รถนั่นมันโกงนะไอ้รถที่ในตัวยาวๆอ่ะเนาะ ไอ้คันเมื่อกี้ที่ได้ที่2เนี่ยเอสกายวอล์กเกอร์อ่ะ โกงอยู่นะทุกคนในโหมดเนี้ยผมเพิ่งคิดได้นะ ใครที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยแล้วอยากจะลงเนี่ยผมแนะนำ S Skywalker นะ ดีนะครับผมถ้าจะลงโหมดนี้ มันค่อนข้างที่จะโกงอ่ะเพราะว่า ปกติใช่ป่ะรถคันอื่นมันก็จะในโตแป๊บเดียวก็หมดไงเพราะว่ารถมันไม่ได้อัพแต่คันนี้คือในโตมันยาวไง เหมาะคืออยู่ทุกคน โอเคครับผมมาถึงตาสุดท้ายนะครับผมได้เป็น Dark Valkyrie นะด่านนี้เนี่ย ตานี้เราก็ต้องเจอแบบ พวกเขาเรียกว่าอะไร ต้องเหยียบแพดบ่อยๆอ่ะแต่ด่านนี้มันก็มีแพดค่อนข้างที่น้อยนะแล้วก็ตรงที่เราต้องเหยียบเนี่ยไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะครับFC ครับขอบคุณนะครับ ก็ผมก็อาจจะจริงจังหน่อยนะทุกคนเพราะว่าผมค่อนข้างที่จะให้เกียรติสถานที่แล้วก็สนามแข่งนะครับผมนะ อาจจะไม่ค่อยได้ entertain มากครับผม3 2 1 Snap Drift โอ้โหตอนนี้ขอที่1มั้งเหอะแพ้มา2รอบแล้ว โอ้โอ้ โอ้ ไปครับผมเฮ้ยตอนนี้ได้อยู่นะตอนนี้ได้อยู่นะ แต่จะ Dominator หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง แต่ผมวิ่งแบบปกติไม่ได้อะทุกคน ลายวิ่งมันมั่วเพราะว่ารถมันไม่ได้อัพอ่ะ เฮ้ยเนี่ยรถเรา skill ติด advance ไป ซีดาบงซีดาเบียว ไปครับผม2 3 4เฮ้ยแต่แท็บก็เยอะอยู่นะด่านเนี้ย มีคนขับตามมาติดๆเลยครับ แต่น่าจะได้อยู่น่าจะได้อยู่ ครับ ก็ทุกคนจะให้ผมลงทุกคลิปทุกวันเลยไหมอ่ะด่านไอเนี้ยวันละ5เกม5เกม จนกว่าจะครบ20เกมอ่ะ มีใครอยากดูวะแบบ ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันนะ โอ้ยแต่ผมโดนแซงแล้วอ่ะจังหวะเนี้ย มัวแต่โม้ไง เล่นยังไงให้เป็นลายวิ่งก่อน ดูดิแม่งเล่นโคตรยาก โอ้ยโดนชน โอ้โห ร้ายนะ คนที่สองเนี่ยร้ายนะ ชนผมอย่างนี้ร้ายนะ โอ้โห เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด นิดเดียวเอง เดี๋ยวมาดูกันครับผมว่าผมจะได้แต้มกี่แต้มนะ ตอนนี้เราได้ที่1นะ ประมาณ โอ้โห ฮะ โอ้แค่นี้ โอ้โห แม่เจ้า สาภาพ โอเคครับ ทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับ กับคลิปวันนี้ ถ้าชื่น ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะ ถ้าเกิดอยากให้ทำอีกวันละ 5 เกมก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ถ้าเกิน 10 เมนต์ก็เดี๋ยวจะทำ พรุ่งนี้ก็จะทำต่อนะครับ ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ